สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมนูรอบเย็นนะคะ อยากกินมานานแล้ว เมื่อเช้าให้ สามีไปซื้อมาหมึกกระดองลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดต้มทั้งตัวเลย ไม่รู้จะกินเมนูอะไรดี แต่นึกอยากเมนูนี้เป็นเมนูแรกเลย ได้กินต้มใจ เขาทำเรียบร้อยแล้ว ตัวกำลังน่ากินเลย ดูสิเนี่ยน้ำจิ้มแบบข้นมากเลยนี่โอ้ย มา มันจะมีคนเอาใจไม่ไหว
ไง อร่อย
อร่อยมาก มันนิ่ม มันนิ่มอ่ะ
กินให้แซ่บมันต้องอย่างนี้นี่โจกโจก ร้อน
เห็นไหมเห็นน้ำจิ้มไหมเข้มข้นน่าดู
นอนอดใจไม่ไหวต้องมาซัด เปลี่ยนกินจนจะนอน เลยต้องลุก
ปลาหมึกนิ่มนะ หมึกกระดอง
11 บาท
ถุงหนึ่ง มีประมาณ 5-6 ตัวมั้งตัวประมาณเนี้ย
5 ตัว
5-6 ตัวประมาณนี้แหละ ขอตัวก่อนนะคะแค่นี้เอ้ยมากแกกินสมใจสวัสดีค่ะ